เป็นมันอ่องป้อยเพิ่นได้ปังเอาอุบอุบเจโต อุบมัน ถาดต่อมาใส่ปันเคียว งาเคียวเสียงครูบาปอวุ้นจุ่ม มันได้หล่อนมาเมื่อว่าเพิ่นถอนออกไปปันพ่อแม่พี่น้องตะกะเมืองใต้เมืองมันเมืองยนเมืองไทยในโลกกำผาในสาธุอนุโมทนาจมจอมเมื่อได้ปงสังขาราตาลาย่ำเดี๋ยวเฮาเตเฮาเตเฮ็ดปล่อยมาสากุจาดิบเฮาจะปอวุ้นจุ่มติว่าปล่อยมาสากุจาดิบแม่ไว้ยันตั้งอนิจจาวัฏสังขาราอุปตวยธรรมิโนอุปจิตวานิโรสันติเตสังอุปสมโมสุโขทุกขาวัฏสังขาราอุปตวยธรรมิโนอุปจิตวานิโรสันติเตสังอุปสมโมสุโขอนัตตาวัฏสังขาราอุปตวยธรรมิโนอุปจิตวานิโรสันติเตสังอุปสมโมสุโขอาจิลังวัตยังกายโยปัทวิงอติเสสติสุโธอเปตาวิญญาโนนิรถังวะกลิงกะลังอัติอิมัสสามิงกายเยเกสาโลมานาคาตันตาตะโจมังสังนาหาโลอัติอติมินจังวะกังหัตยังยะกานังกิโลมะกังปิหากังปะปะสังอันตังอันตะกุนังอุตาลิยังกาลิสังปิตังเสมังบุโปโลหิตังเสโตเมโตอสุวาสาเขโลสิงขานิกาลสิกาอุตังมัทะเกมัทะลงกันติงตวติงสากาลังโยจะปุเปปมจิตวาปัสสโสนะปมจติโสมังโลกังปะปะเสติอภามุโตวจันติมายาสาปะปังกตังกัมมังกุสเลนะปยติสุมังโลกังปะภาเสติอภามุโตวจันติมา อภิวาตนาสีลิสานิจังอุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังปะลังอโลกยาปะละมาลาปาสันตุทีปะละมังทนังวิสาสาปะละมายาตินิปานังปะละมังสุขัง ได้ซ้ำสามเมืองคนเมืองผีถึงดีนิพพานะซ้ำสานีเมตดีลงห้างกูคนกูนั่งกูเจ้ากูป้าสกรรมเมตตาน้อ
สาธุ
สา ธุสาธุสาธุ